โอเคครับ เราจะมา ลอง test ถ่ายหมึก B Four นะครับ ห้าสามสามห้า นะครับ หมึก B Four ฉายาเข้มโหดครับ โอ้
ตัวนี้ผสมของแม่เหล็ก นะครับ ดูความเงา นะดูความเงาของภาพมันมีแว็ก
มีแว็กมีอะไรนะครับ
ดูในโหมดนะครับ ดูในโหมด
โอเค เราลอง print pattern อีกอันตัวหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูเฉดสีนะฮะว่า เฉดสีจะไล่โทนสีได้ขนาดไหนนะ บี โฟร์ นะครับ
เครื่อง ห้าสามสามห้า นะครับหมึก B Four นะครับ
หรือมีใครเจอปัญหาเรื่องภาพซีดนะครับ หรือผงเหล็กหายครับ แนะนำหมึกตัวนี้เลยครับ
แล้ว
นะลองดูฮะเฉดสีฮะ
ไล่เฉดสี
โอคอนนะครับ
นี่เราถ่ายโปรคอนมาเพื่อ เช็คดูลำดับของภาพนะครับ
โอเค มี layer สวยงามเลยนะครับ
เข้มสุดมา จางสุดฮะ
โอเคครับต่อไปนะครับ
อ่าลูกตัวหนึ่ง
test ดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่สามารถเช็คอุปกรณ์สิ้นเปลืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หมึกลูกดำนะครับ ตอนนี้เราใช้ของ B Four ทั้งหมดเลยนะครับ
ถ้าใช้คู่กับดำนะครับ ลูกดำได้ทั้งสีฟ้าแล้วก็สีม่วงของทาง B Four เลยนะครับ นี่ดูว่าเส้นเป็นเส้นนะ
เนี่ยครับ
นะเส้นเป็นเส้นเส้นไม่แตก
เส้นไม่แตกนะครับ
โอเค เส้นไม่แตกนะครับ
ตัวนี้ตัวนี้คือตัวนี้ครับ
โอเค
นี่นะครับเห็นไหมเส้นไม่แตกนะครับ
พวกบาร์โค้ดงานกราฟิกต่างๆ
บาร์โค้ด
งานเขียนแบบนะครับ
ชัดเลยนะครับ
เส้นไม่แตกนะครับ ไม่เบลอ
ไม่แตกไม่เบลอนะครับ โอเค
แนะนำเลยนะครับ
แนะนำเลยครับ หมึก B Four ครับ เข้มโหดครับ
ถุงเขียว
ถุงเขียว
จัดเลยครับ
ครับ